สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม กับผมพีระพงษ์เฉินนะครับ บอลวันนี้ผมในเวลาตีสามตรงครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ Fulham เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสเปอร์อันดับตารางคะแนนตอนนี้ห่างกันอยู่สองอันดับนะสเปอร์อันดับที่ห้าส่วน Fulham นะครับอันดับที่เจ็ด เฮดทูเฮดของคู่นี้ครับในการพบเจอกันห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ก็ดูแล้วเป็นสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าชนะมากถึงสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับเกมที่เสมอกันต้องย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนสองเกมล่าสุดนะครับเป็นสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าทั้งสองเกมรวดเลยครับชนะมาทั้งสองเกมนะครับสกอร์รวมอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่ง เกมล่าสุดที่เจอกันสเปอร์ก็ชนะไปที่ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอย่าง Fulham นะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาชนะสี่เกมแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่บุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มในบ้านนะครับห้าเกมล่าสุดโดยรวมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาในลีกเราทั้งสองเกมรวดครับแล้วก็สกอร์ สองหนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะครับ ชนะเชลซี สองหนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ครับ ส่วนสเปอร์นะครับ ต้องบอกว่าลูกทีมของคอนเต้ช่วงนี้ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าสองเกมล่าสุดในลีกพวกเขาแพ้รวดนะครับ แพ้ทางด้านอาร์เซนอลนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้ซิตี้ในเอติฮัดสเตเดียมนะครับสี่ประตูต่อสองเกมเมื่อเกมนัดนี้เนี่ยครับสเปอร์เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ มันนำก่อนในครึ่งแรกสองลูกนะครับพอครึ่งหลังโดนซิตี้รัวนะครับ ซัดไปสี่ลูกครับผมสี่ประตูต่อสองนะครับ ก็ มันบ่งบอกชัดเจนนะผมว่าในเรื่องของเกมรับสเปอร์เนี่ยค่อนข้างจะ บกพร่องนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกอาจจะยังเติมเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปัญหาเดิมๆเลยเกิดขึ้นอยู่นะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดก็ชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับโดยรวมแล้วผมมองว่าสเปอร์เนี่ยมันยังไม่ดีครับ คือด้วยระบบด้วยนะผมมองแบบนี้นะระบบของสเปอร์เนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนผมคอนเต้มันยึดระบบเดิมเกินไปนะครับ แล้ว ทีมอื่นที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็น่าจะจับทางได้นะครับคือต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยช่วงของต้นฤดูกาลผมสตาร์ทได้ดีมากครับแล้วก็เป็นกระแสพักหนึ่งนะผมว่าทุกคนเนี่ยมีแบบ นักข่าวหลายหลายสำนักเขาก็บอกว่าสเปอร์มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะผมเพราะว่าอีกนัดก่อนที่จะปิดฤดูกาลนะครับสเปอร์เนี่ยสามารถกลับมา ติด top four ได้ผมแซงอาร์เซนอลไปแค่คะแนนสองคะแนนเท่านั้นนะครับทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยที่สตาร์ทมาเนี่ยมันแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยทุกคนเลยคาดหวังนะครับแต่พอช่วงหลังๆผมสเปอร์ค่อนข้างออกทะเลนะครับในเรื่องของเกมรับแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกที่ยังตื้อๆอยู่นะครับ ส่วน Fulham นะครับ อันดับที่เจ็ดแข่งยี่สิบชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปเจ็ดเกมนะครับเกมรุกยิงไปทั้งหมดสามสิบสองส่วนเกมรับเสียทั้งหมดยี่สิบเก้าบวกอยู่สามลูกมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับไบรตันนะครับ แล้วก็สเปอร์นะครับอันดับที่ห้าแข่งยี่สิบชนะสิบเสมอสามแพ้เจ็ดนะครับเกมรุกยิงไปทั้งหมดสามสิบเก้าประตูก็ยิงได้มากกว่าทางด้าน Fulham อยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ลูกนะครับส่วนเกมรับเสียหมดสามสิบเอ็ดครับบวกอยู่แปดลูกมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับ ก็ดูจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ดิแดงแดงเขียวแดงแล้วก็ลบนะครับผมแพ้อ่าแพ้ชนะแล้วก็เสมอนะครับ ดูรวมแล้วอย่างที่ผมบอกว่าสเปอร์ช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดนะครับผมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าดูฝั่งสเปอร์นะครับคอนเต้ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับก็คือ สาม สี่ สาม นะครับประตูก็ยังเป็นโยริสนะครับกองหลังหลักๆก็จะมีทางด้านไดเออร์โรเมโรนะครับแดนกลางแล้วผมฮอยเบิร์กยืนคู่กับเป็นทั้งคู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยเพริสิตเนี่ยผมอาจจะพักก่อนแล้วก็เอาเซสยงลงมาแทนนะครับใช้ความสดนะครับ ส่วนแนวรุกครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคอนเต้อาจจะเอาทางด้านริชาร์ลิสันแทนซอนฮึงมินนะครับแล้วก็ แฮร์รี่เคนยังเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับส่วนฝั่งขวาเป็นคูลูเซฟสกี้นะผม ก็คูลูเซฟสกี้ในเกมที่เจอซิตี้ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะครับ ส่วนซอนเนี่ยนะครับคือ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นดาวดาวซันโวร่วมกับซาร่านะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเจ้าตัวทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับค่อนข้างทื่อนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าหลังจากนี้เนี่ยคอนเต้จะแก้เกมยังไงนะผมแล้วก็เรียกความมั่นใจของทีมกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะผมว่าเคนเองก็มีข่าวที่จะไม่ต่อสัญญาแล้วก็มีข่าวที่จะย้ายทีมค่อนข้างสูงนะครับ ส่วน Fulham นะผมระบบเดิมครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้ายังใช้ทางด้านมิโตวิชคนเดิมครับเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมนะครับ มิโตวิชนะครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบหก เกมเนี่ยยิงไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูแล้วก็ทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับส่วนเคนนะครับดาวซันโวสูงสุดของสเปอร์ณตอนนี้นะครับ ลงเล่น ยี่สิบ เกมยิงไปแล้วทั้งหมด สิบห้า ประตูนะครับก็เฉลี่ยอยู่เกมละลูกนะผมก็มีไม่ยิง สิบห้า นัดนะครับช่วยอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับ คนที่ยังเจ็บๆอยู่ของสเปอร์ก็มีคนเดียวก็คือลูคัสมูร่านะครับ ส่วนของฝั่ง Fulham เนี่ยผมจะเป็นเชนดัฟฟี่นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นเคบาโน่นะครับที่เจ็บอยู่สองคนนะครับ ทั้งสองทีมไม่ค่อยมีผู้เล่นเจ็บนะครับคือสเปอร์เนี่ยจริงๆโหตัวดีๆมัน เยอะนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าระบบของคอนเต้มันค่อนข้างเก่านะครับ ผมว่าต้องคอนเต้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากแหละถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยผมมองว่าอาจจะยาก แล้วเกมคืนนี้ถามว่าผมไว้ใจสเปอร์ไหมผมยังไว้ใจสเปอร์อยู่นะครับผมเชื่อว่าสเปอร์วันนี้จะ comeback กลับมาได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคอนเต้ยังเรียกฟอร์มของลูกทีมกลับมาไม่ได้ผมว่าเก้าอี้ของคอนเต้เองก็น่าจะร้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าคอนเต้วันนี้มีดีพอนะที่จะสามารถปลุกใจลูกทีมผมให้กลับมาคว้าสามคะแนนได้ในคืนนี้นะครับ ก็ขอเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับก็ชอบผ่านไม่ชอบผ่านอชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะผมนี่ยังเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ เจอกันใหม่แล้วกันนะผมพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ